จังหวัดมุกดาหารเกิดเหตุหนุ่มใหญ่เมากร่างถืออาวุธปืนข่มขู่แม่ค้าเดินลงมาจากรถเก๋งในลักษณะเซซ้ายเซขวาเหมือนคนเมาสุราหรือเมาอย่างอื่นในมือถืออาวุธปืนเดินตรงมายังร้านขายอาหารริมทางแล้วเอะอะโวยวายเหมือนไม่พอใจแม่ค้าขายอาหารริมทาง เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2568 เวลา 14:55 น.ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชายสวมกางเกงยีนสวมเสื้อยืดสีเทาสวมรองเท้าแตะขับรถเก๋งสีน้ำเงินเขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่บริเวณด้านข้างรถมาจอดบริเวณร้านขายอาหารริมทางสายมุกดาหารคำชะอี ปากซอยเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารจากนั้นชายที่ปรากฏในคลิปจากกล้องวงจรปิดได้เดินลงจากรถคันดังกล่าวในลักษณะเซซ้ายเซขวา เหมือนคนเมาสุราเดิน ในมือถืออาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดเดินตรงมาหาเจ๊แอดซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายอาหารแล้วชายดังกล่าวก็เอะอะโวยวายเหมือนไม่พอใจแม่ค้าอาหารริมทาง จากนั้นเวลาประมาณ 14:56 น.ชายคนดังกล่าวได้ขับรถยนต์เก๋งหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านเอื้ออาทรซึ่งชายคนดังกล่าวใช้เวลาก่อเหตุเพียง1 นาทีซึ่งทีมข่าวได้สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าชายคนดังกล่าวมีบ้านพักอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรซอย 16 ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งชายคนดังกล่าวเคยประพฤติตนไม่เหมาะสมหลายครั้งเช่นบางครั้งก็เดินเข้ามาหยิบถุงอาหารและสิ่งของที่ชายคนดังกล่าวอยากได้แล้วก็เดินออกไปจากร้านโดยไม่จ่ายเงิน ซึ่งทางแม่ค้าเคยทวงถามแล้วแต่ไม่เคยได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ซึ่งในวันเกิดเหตุตนเองกำลังรับโทรศัพท์จากลูกค้าที่โทรศัพท์มาสั่งอาหารกับตนเองอยู่นั้นชายคนดังกล่าวได้ขับรถเก๋งเข้ามาจอดที่บริเวณหน้าร้านของตน แล้วพูดอะไรตนเองก็ไม่ได้ยินเสียงชายคนก่อเหตุเพราะตนเองกำลังคุยโทรศัพท์กับลูกค้าอยู่จังหวะที่ชายผู้ก่อเหตุเดินลงมาจากรถยนต์ตนเองมองเห็นว่าชายคนก่อเหตุถืออาวุธปืนมาด้วยความตกใจกลัวจึงวิ่งหลบหนีไปที่หลังร้านทันที
อยู่ทางอื่นน่ะนะจ๊ะอยู่บ้านอื่นมาเช่าขายของก็ซื้อยายแล้วบอกแล้วแล้วเคยเห็นว่าที่อยู่บ้านเอื้อ
อืมตกใจพี่วิ่งหนีเลย
ตกใจเลยเพราะว่านึกว่าเขามาซื้อกับข้าวก็นึกว่ามาซื้อกับข้าวก็เอาอะไรคะเอาอะไรคะนี่โทรศัพท์ติดสายอยู่เพราะลูกค้าโทรมาสั่งของน่ะนะลงมาก็ถือปืนวิ่งเลยอย่างนี้นะ
อืมเขาขี่รถอะไรมาพี่
โอ้ยรถเก๋งค่ะแต่ประจำเมื่อไหร่ตกใจสีอยากฟ้าสีน้ำเงินอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละค่ะเป็นรถเก๋งจอดเนี่ยจอดตรงนี้แหละนี่ประมาณนี้แหละ
โอ้รถเก๋ง อ๋อ อ๋อ ครับ
เออตกใจแล้วก็วิ่งเลยเขาก็วิ่งไปถามทางนั้น
อืม
นั่นแหละถ้าเขาไปหนูก็เลยมาบัดนี้เพราะว่าสั่นอยู่เดี๋ยวนี้นะกลัว
ครับ
จ้ะ
เดินลงมาบาดนี่
อืมอืม
มันก็ถือปืนในมือมันเดินลงมาผมก็เห็นแน่ไม่เห็นแมวอย่างในมือมันนอกบาดนี่ว่า
ครับ อืม
เดี๋ยวมันเดินเป็นพูดใครพูดให้แม่ใครพูดให้แม่กูใครพูดให้แม่กูเถอะ
อ่า
เอาพูดตอนไหนเหรอวะ
อืม
กูเห็นไม่ได้พูดเลยใครจะไปรู้แม่มึงอยู่ไหนวะ
อืม
เออ มันเลยเดินออกไปมันบอกว่าเอามาเลยแม่เงินติดกูอยู่นั่นว่า130
เขา
บาท140 บาทว่า
อืมอืม
เดี๋ยวโอนให้ว่าสั่น
ครับ
โอนมันจะโอนเมื่อไหร่วะไม่เห็นโอนสักทีวะ
อืม
มันก็ขึ้นรถไปมันก็บอกว่าเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมามันว่า
คือก็คือคนก่อเหตุเนี่ยเคยมาประจำเนี่ย
เกิดมาประจำ
เหรออืม
นานๆทีมาเนี่ยเมา
อ๋อเมาเมาก็คือเคยมาเซ็นของอะไรเงี้ยเหรอ
มาเซ็นไม่ว่าเซ็นจับเอา
หยิบเอาเลย
เวลาเราพ่วงเวลาเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยวมาจ่าย
อืม ตอนนั้นตาทำอะไรอยู่นั่งทำอะไรอยู่
เมื่อกี้นี่
ครับ
ผมทำนี่อยู่ข้างในนี่ครับผมนั่งทำมัน
อ๋อ
อยู่ข้างใน
พอถึงก็โวยวายเลยสายตาเลย
เพิ่นก็โวยวายที่แรกก็ล้านโน่น
ครับ
ผมมันยังนอกมาล้านแต่มันเห็นมันถือปืนมันนี่ก็หลบ
ครับ
มันก็แค่รถมานี่บัดนี้ไม่ใกล้นี่
อืมเห็นถือปืนตาเลยหลบเลย
มันบ่อยไอ้นี่มันบ่อยมันมาบ่อยมันวันนั้นมันก็ทนไอ้นี่น่ะต้น ก้อนหินนี่ร่มนี่เดือนนาวแต่ก่อนอยู่แล้ว
อืมอืมอืมเห็นว่าอยู่ในบ้านเอื้ออาทรด้วย
อยู่ในบ้านเนื้อ
ซอยไหนพอรู้ไหมตา
ซอย16เขาว่าซอย16จะมาอยู่ซอยไหนอีก
อืมตกใจไหมอ่ะเห็นปืน
ก็ตกใจหน่อยแล้วว่าปืนไหนเราจะไหวว่า
อืม
เห็นแต่มันวุ่นมากมันห่วยปืนที่ตัวละว่า
อืม
จะปืนปลอมกูมาจักแล้วว่าเห็นปืนมันกลัวเลยนี่
ครับ แต่เห็นปืนก็ต้องตกใจไว้ก่อน
ปืนท่าด่านบ่นี่ว่า
อืม แล้วถ้าเกิดเงี้ยตาเอาเรื่องจริงที่สุดไหม
ฮะ
จะเอาเรื่องถึงที่สุดไหม
มันก็อยากเอาอยู่แล้วถ้าเอาแต่ว่าจะให้ถ้ามันเป็นไปได้ก็สั่งสอนมันจะให้มันทำมันทำนี่
อืมอืม
ด้านลุงอำนวยเล่าว่าตนเองกำลังทอดเนื้อแดดเดียวอยู่ภายในร้านได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของชายในคลิปตนเองจึงหันไปมองดูชายในคลิปตนเห็นชายผู้ก่อเหตุถือปืนเข้ามาใกล้จึงตกใจแล้วรีบกระโดดไปทางข้างร้านของตนเองพอเหตุการณ์สงบตนเองจึงได้โทรศัพท์แจ้งไปยังสภ.เมืองมุกดาหารเพียงไม่กี่นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารก็มาถึงที่เกิดเหตุแต่ว่าผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปแล้ว จากนั้นตนเองจึงได้เดินทางเข้าไปแจ้งความยังสภ.เมืองมุกดาหารเพื่อตามตัวชายผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป นิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร PP News Thailand รายงาน ด่วนครับท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงามอยู่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 0983894577 0993496888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการานอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม